เนื่องจากว่า อี พี ที่แล้วนั้นผมได้ฆ่า Parasite ไป พร้อมกับได้ Parasite Gem มาอย่างหลากหลาย ตอนนี้ผมก็สามารถ เอ่อ craft อาวุธ เอ่อ Parasite เซตครบเรียบร้อย แต่ว่า pickaxe ผมหายไป อันนั้นถือว่านับว่าผม craft มันได้แล้วกันนะ แต่ว่ามันหายไป ซึ่ง อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว ผมก็เลยทำการรีบอัดเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามากกว่านี้ ผมจะได้ไปทำซีรีส์อื่นๆต่อไป เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรหายนะ pickaxe หรือโบ ผม pickaxe ผม pickaxe ผม pickaxe ผมไม่รู้นะว่าผมพูดอะไรว่าอะไรหาย แต่ที่รู้คือ Parasite bow หายนะฮะ ไม่ใช่ pickaxe วันนี้ก็ผมก็ฆ่า Parasite ไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย โห ผมก็ฆ่า Parasite ไปแล้ว สี่สิบสาม ตัว เหลืออีกเจ็ดตัวที่ผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้ยิงรัวเลย ใครอ่ะ โอ้โห อ่า เออ เอ้าโอเค วิธีการของผมก็คือ เออ ตกลงไป นั่นแหละ สวย เก็บ รูทของ รูทของ รูทของให้หมด รูทของ เอามา เอามา ใส่ อย่าโมช้า อย่าโมช้า ใส่ชุดเกราะให้หมด โล่อะ โล่อยู่นี่ โอเค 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 นี่ ทีเดียวตาย ลงไปตรงนี้ใช่ไหม เห็นแวบๆอยู่ คำว่าถ้าทำแบบนี้ก็จะรู้เองอืม โอ้โห มันลงไปลึกเลยนี่หว่า สวยละ ผมไม่มีท็อต อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเป็นอันขาด เฮ้ย นี่เดินทะลุลาวา โอ้โห แล้วไวด้วย โอเค ผมไม่มี torch ผมไม่มี torch ผมไม่มี torch เชมาไล่ผมมาด้วย สวยแล้ว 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 ไม่น่าไปไฟกับมันเลย มีซอมบี้แจมด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่เราฆ่าได้นี่ Yes sir อืม อืม แผนหลอกให้มาตายแบบชั้นดี อุ้ย นี่ มีคนฉลาด เหมือนมีคนอยากฉลาดแถวนี้ ผมไปตักไม่ได้ มีวิธีอยู่ เกิดว่าผมทำแบบนี้ อุ้ย อืม อูด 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 หาแน่ เฮ้ย อ้า โอ้ แมว ไม่ไม่แมว แมว แมวอย่าตาย ไงล่ะ เกือบตายด้วยน้ำมือตัวเองแล้ว เพื่ออะไรวะเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสู้ อืม โดนโดนโอเค ตายไปอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเคตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วสี่ตัว โอเคตอนนี้ ปัญหาอุ้ยตกใจ ปัญหาคือ อุ้ยโอ้โหมันโอ้ หลงถ้ำตายทุกคนจะฆ่าบนนี้แหละ ของด้านล่างค่อยไปเอา พูดยังไม่ทันขาดคำเลยอุ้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 ย เฮ้ย โอเคตายเพราะตกจากที่สูง ผมไม่นึกว่าแม่งจะโกงขนาดนี้ เฮ้ยนายใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกัน ลองให้มันตี โอ้โห ตีผมตายทีเดียวด้วยนะ ทั้งทั้งที่ อุ๊ยได้ copper เออ ผมขอไม่อยู่ในถ้ำนี้แล้วกันเพราะถ้าอยู่ก็ มีแต่ความ ตายมาเยือน เอางี้ผมว่าบนนี้ก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน ผมว่าผม ผมว่าในถ้ำน่าจะดีกว่านี้นะครับผม ขอสำรวจในถ้ำดีกว่า แต่ว่าที่ผมเจอมันอยู่ไหนวะ จำได้ว่ามันจะ อ๋อหลุดระเบิดระเบิดเร็ว เอา ไม่ระเบิดนี้ อืม อืมอืม ต้องปักแถวนี้ให้สว่างสว่างก่อน แถวนี้มีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้ crawler ใช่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  มาวิ่งสุด อ่ะแล้วเราจะ ผมจะ เมื่อกี้มันยังไม่มีอยู่เลยไม่ใช่เหรอ สามารถตีได้มือเปล่าแล้ว ไม่ถึงอ่ะ โอ้ น่าเสียดาย ถ้าเกิดว่าผมลงไปมันต้องตกแล้วก็มาจัดการผมแน่เลย หนึ่ง สอง เฮ้ย มันไม่ตามลงมาว่ะ โอเค เฮ้ย มันไม่อยู่ที่เดิมนี่คือมันเข้ามาตรงนี้เหรอ ดูมันดิ ดูดิ คันสุดท้าย ผมจะเข้าไปตีมัน ผมไป เอง วิ่งดิ หยุดทำไม โอเคเราได้ดิน มันไม่ช่วยอะไรหรอก โอ้ชีมีตัวคานด้วย โอเค ทางนี้เคลียร์แล้ว ผมก็วิ่งละ ไม่อยู่หรอก อยู่ทำไมวะ ผมไปทางนี้ ใช่ไหม โอ้ชูเตอร์ ไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ ผมไปทางตรงแน่เลย อืม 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 เอาดินมา ดิน ไม่มีระบบ มันหยิบของระหว่างเดินไม่ได้ทำไมวะ โอ้ ทางนี้ตัน โอ้ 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 เดินดิวะ โอเค ตาย ยังหรอก ยังหรอกหน้า ตาย ผมตาย อ้าว ขึ้นดิ แหลกอะไรวะ อืม อืม โดด โดด โดดแบบนี้กูก็ตาย เอาโห หัวหน้าโจรก็งง นึกว่าสเกล โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยเดิน please ไม่ใช่วิ่ง เป็นนักวิ่งหรือไง ฮะ เป็นนักวิ่งทำไมไม่วิ่งล่ะ มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีพี่โอ้ เก็บเก็บ เก็บ เก็บ โอเคมันรู้ตัวแล้ว ผมควรหนี ควรหนีอย่างยิ่งเลยจ้า Granite Granite โอเค ทุกอย่างถูกเซตเรียบร้อย มาสิพวกแกมาสิมาให้หมด มาดิ ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรต้อง กลัวอีกแล้ว อืมอืมอู้ ลงลง มี Parasite แสโอ้โห mini shooter แม่งมากันสองตัว มาจากไหนวะ เฮ้ย อะไรอะ creeper เหรอ อุดให้สูงกว่านี้ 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 แล้วก็ขุดให้สูงกว่านี้ มา ปิดบัญชีแล้ว จะตีนี่ด้วย pickaxe สองที แล้วจะคิดไปปิดบัญชีกับมันตัวต่อตัว โอเค อืม มาอีกตัวนึงอะ แม้มันจะเกินก็เหอะ ตัวนึงอยู่ไหน ทำไว้แสบนัก อืม อืม เป็นไง เป็นไง yes yes ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามชมมาตลอด แล้วผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อย เพราะว่ามีเรียนออนไลน์นะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ มีงานค้างการบ้านอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ผมจะ max content มาเต็มที่นะครับผม โอเคก็ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว สวัสดีครับ นี่ลงจอดอย่างสง่างาม เอาอาหารไปให้ หมาของเราดีกว่านะฮะ เราต้องไม่ลืมหมานะผม อี พี สุดท้ายนี้ เพราะว่าหมาที่เราได้มา เราได้มาจาก เราได้มาอย่างลำบาก นี่หมาน้อย อ่า ลุกขึ้นยืนก่อน เฮ้ย เอา ผมว่าผมกดค้างแล้วนะ Are you alright guys เอาละ มาเร็วหมาน้อย ผมทำการบินกัน นี่บินเป็นเฮลิคอปเตอร์นี่ อุ๊ยอุ๊ยค่อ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 ยๆหมาอย่าดิ้น อย่าดิ้นดิ